สวัสดีครับผมเกรทตี้ ฟรีสไตล์วันนี้จะเดินจากซอยรามคำแหง 41 ถึงท่าเรือวัดเทพลีลากันนะครับ
โอ้ ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงได้ครับ
ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 ครับ
5 โมงครึ่งตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนเทพลีลานะครับ โรงเรียนกำลังเลิกนะครับ เราจะเข้าซอยราม 41 นะครับ
ไปท่าเรือวัดเทพนะครับ
บริเวณนี้ปากซอยนะครับ ปากซอยก็จะมีร้านไก่ทอดอิสลามหาดใหญ่ น้องอาริต้านะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงเพชรบุรีนะครับ หมาล่าแซ่บๆนะครับ ร้านเชฟตีตามสั่งนะครับ ร้านน้ำสองพี่น้องน้ำผลไม้ปั่นนะครับ รถสองแถวแดงไปห้วยขวางนะครับ ร้านส้มตำชื่อดังครับมุกดาหาร แซ่บเวอร์ราม 41 นะครับ ร้านสุรพลนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ คราวนี้เรา จะเลี่ยงไปที่ท่าเรือเลยนะครับ
เพราะว่าไม่ค่อยมีร้านขายของแล้วนะครับ
ด้านซ้ายนี่เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ
ครับ
เทพลีลา แต่เราจะไปทางท้ายซอยนะครับโรงเรียนวัดเทพลีลา ทางนี้ทางเข้าวัด แล้วก็เดินไปทางโน้นก็ได้นะครับ
ครับ
แต่วันนี้เราจะเดินตรงไปนะครับ ตรงไปซ้ายท้ายซอยเลยนะครับ วันนี้เราจะเดินตรงไปท้ายซอยเลยนะครับ ไปโรงเรียนเด็กโรงเรียนประถมนะครับ
อันนี้คือลานจอดรถนะครับ
ลานจอดรถวัดเทพลีลา และก็เป็นที่จอดสำหรับตลาดนัดเทพลีลาด้วยครับ
ตอนนี้เราก็ถึงโซนโรงเรียนวัดเทพลีลาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางนะครับเป็นทางเดินไป
ตรงนี้ก็มีแม่ค้าขายของนะครับ ขายให้เด็กนะครับ แต่ตอนนี้โรงเรียนเลิกแล้วนะครับ
ครับ
พวกแม่ค้าก็กลับไปแล้วนะครับ นี่ครับโรงเรียนนะครับ ชื่อโรงเรียนจะมีคำว่าวัดด้วยนะครับ โรงเรียนวัดเทพลีลานะครับ แต่ถ้าโรงเรียนต้นซอยจะเป็นโรงเรียนเทพลีลา โรงเรียนมัธยมนะครับ นี่ภายในโรงเรียนนะครับ เด็กบางคนก็ยังไม่กลับรอผู้ปกครองมารับนะครับ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว
ถึงในวัดแล้วนะครับ ตรงอุโบสถ พระอารามหลวงวัดเทพลีลานะครับ ซ้ายมือนี้นะครับ นี่ครับภายในวัดนะครับ เกียรติมาดูที่ครับว่า ป้ายนี้เขาเขียนว่าอะไรครับ
แจ้งให้ทราบวันที่ 25 26 27 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2566 มีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่จัดงานลอยกระทง ขอความร่วมมือทุกท่านนำรถไปจอดนอกพื้นที่ก่อนจนกว่าจะเสร็จงาน ห้ามจอดตลอดแนวนะครับ
โอ้จัดงานลอยกระทงนะครับ ช่วง25 26 27นะครับ รถที่จอดแถวนี้จอดไม่ได้นะครับต้องไปจอดด้านนอกนะครับ งานลอยกระทงก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายเยอะเลยนะครับเต็มวัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จองล็อกนะครับ A6 A5 A4 ครับ ทั่ววัดเลยนะครับ พอใกล้ๆวันทางวัดก็จะตกแต่งนะครับ เพื่อรับงานลอยกระทงนะครับ
อันนี้ก็คือคลองแสนแสบนะครับ
อ๋อนี่ถึงแล้วนะครับคลองแสนแสบนะครับ ท่าเรือ วัดเทพลีลานะครับ นี่นะครับคลองแสนแสบครับ ท่าเรือวัดเทพลีลา ตอนนี้เรือยังไม่มานะครับ ดูบรรยากาศท่าเรือนะครับ ช่วงนี้ประมาณ6 โมงเย็นเรือก็จะมาทางโน้นนะครับ คนเลิกงานแล้วก็กลับบ้านนะครับ เกตที่เคยไป ตลาดน้ำขวัญเรียมไหมครับ
เคยไปหลายรอบแล้วครับ
แล้วได้เคยขี่ตัวนี้ไหมครับ
ยังไม่เคยครับเพราะว่าไม่เห็นนะ
ไม่เห็นวันนั้นไม่เห็นนะไอ้นี่ตัวอะไรครับ
อันนี้ หงส์ครับ
หงส์ ชาวบ้านก็ทำอะไรครับตรงนี้ครับ เขาตักบาตรตอนเช้าใช่ไหมครับ
ตักบาตร ใช่ครับ
เนี่ยตักบาตรทางน้ำนะครับ แล้วก็สะพานข้ามคลองได้ ข้ามไหมครับตรงนี้ครับ
อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คครับ ข้ามแล้ว
อ๋อ
ต้องถือยากเรื่องซีน
ครับ ใครอยากไปตลาดน้ำขอนเรียมนะครับ อยู่ที่ซอยเสรีไทย60และซอยรามคำแหง185นะครับ โอเคนะครับ เกตตี้เราถึงท่าเรือเลยนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับ
โอเคนะครับลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วไปก่อนครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ